ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องทางนะครับคือทาง YouTube ช่อง krunan Channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้เล่มนี้เป็นเล่ม Student Book นะครับเป็นหนังสือตำราเรียนส่วนหนังสือ Workbook เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ต่อไปนะครับ มาเรียนกันหน้าที่ 12 นะครับคำสั่งบอกว่า ให้ talk about your school day with your partner talk about นะครับก็คือให้พูดคุยหรือสนทนานะครับนะเกี่ยวกับ about นะครับแปลว่าเกี่ยวกับ your school day คำว่า school day นะครับวันโรงเรียนวันโรงเรียนในที่นี้หมายถึงว่าวันที่นักเรียนไปโรงเรียนนะครับหรือวันที่นักเรียนเรียนหนังสือนะครับคุณครูก็เลยแปลว่าวันที่ไปเรียนหนังสือนะครับนะความหมายประมาณนั้น จากนั้นก็นักเรียนเขียนบทสนทนาเกี่ยวกับวันที่นักเรียนไปเรียนหนังสือนะครับของนักเรียนเองนะครับของคุณ with กับ your partner กับเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะครับนะ ก็คือถามคำถามให้เพื่อนตอบนั่นเอง ประโยคที่ถามนะครับถามว่า my school start ทั้งถามทั้งพูดนะครับนะคือพูดคุยกันนะครับนะไม่จำเป็นต้องถามก็คือเริ่มต้นประโยคว่า my school starts at 9 a.m. นะครับ 9 a.m. ตัวแดงๆนี่คุณครู เติมเข้าไปให้นะครับนะแล้วแต่นักเรียนจะเติมลงไป คำแปลนะครับผมแปลสดๆดีกว่านะครับเพราะคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลลงไปเนื้อที่มันน้อยนะครับนะ ถ้าทำเนื้อที่ให้เล็กเดี๋ยวจะมองไม่ค่อยเห็น My school starts at 9 a.m. ก็คือ ถ้าแปลตามคำศัพท์แล้วโรงเรียนของฉันเริ่มเวลา9นาฬิกา ในตอนเช้านะครับนะถ้า AM นี่คือตอนเช้า แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายนะครับก็คือคาบแรกนะครับนะเริ่มเรียนเวลา9นาฬิกานั่นเองนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า my school starts นะครับ ส่วนผู้หญิงก็พูดว่า after school นะครับ I go home after school นะครับไม่ได้แปลว่าหลังโรงเรียนนะครับนะ แต่ความหมายเป็นภาษาไทยคือหลังจากโรงเรียนเลิกนะครับ I go home ฉันกลับบ้านนะครับนะฉันไปบ้านก็คือฉันกลับบ้านนั่นเองนะครับ ประโยคที่2 My favorite subject are English and Maths นะครับ วิชาที่ชื่นชอบของฉันนะครับนะ subject เติม s นะครับก็คือตั้งแต่ 2 วิชาเป็นต้นไปนะครับวิชา favorite ที่ชื่นชอบ my ของฉัน are คือนะครับ ถ้าคือเราต้องใส่อย่างน้อย 2 วิชาขึ้นไปนะครับนะก็คือ English and Math เป็นต้นนะครับ ผู้หญิงก็เลยพูดว่า I go home at อันนี้พูดคนละประโยคกันไม่เป็นไรนะครับนะคุณครูจะแปลให้ตามหนังสือนะครับ ก็เติมลงไป I go home at ฉันกลับบ้านเวลา 4 p.m. นะครับ 4 p.m. ก็คือ 16.00 น นะครับ ระบุ PM ลงไปนี่ตอบได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ระบุ PM นี่อาจจะหมายถึงนะครับ 4 ตี 4 หัวรุ่งก็ได้นะครับนะความหมาย Math is easy difficult for me นะครับ มีslash ด้วยนะครับนะ วิชาคณิตศาสตร์นั้นง่ายหรือว่ายากสำหรับฉันนะครับนะ เป็นการพูดขึ้นมาเปรยๆนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นั้นไม่ง่ายก็ยากนะครับนะสำหรับฉัน คนนี้ก็พูดต่อว่า I do homework at นะครับ ใส่เวลาลงไปนะครับ แปลว่าฉันทำการบ้านนะครับ เวลา1ทุ่มนะครับนะ 7 p.m. I go to bed นะครับ go to bed นะครับนะแปลตามคำศัพท์แปลว่าไปที่เตียงนะครับ แต่แปลเป็นไทยแปลว่าเข้านอนนะครับนะ แปลว่าเข้านอน ฉันเข้านอนเวลาเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะครับ ประมาณนะครับนะ 10 p.m. นะครับผมก็คือ 4 ทุ่มนั่นเอง โอเคนะครับ ตรงนี้คุณครูไปเร็วเลยนะครับลูกๆนักเรียนนะครับ จบหน้าที่ 12 นะครับนะ ไปต่อหน้าที่ 13 ต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.